ผาสูงชันสีขาวคงความโดดเด่นท่ามกลางภูมิประเทศแบบคาร์สต์ของเขาหินปูน นั่นคือที่มาของตำบลเขาขาว ซึ่งมีวิถีความเป็นอยู่ที่สมบูรณ์ มีระบบนิเวศที่หลากหลาย เมื่อเดินทะลุความมืดมิดเข้าสู่หลุมยุบที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา นั่นคือการเข้าถึงบ้านหานอำเภอละงู เป็นหนึ่งในความอัศจรรย์ของแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยา อุทยานธรณีโลกสตูล ของเส้นทาง Ancient Forest Trail 1 ใน 6 เส้นทางที่ควรค่าแก่การสัมผัส ไปติดตามกันเลยค่ะ ถ้ำทะลุเมื่อเดินจนสุดปลายถ้ำจะพบกับพื้นที่ราบ นั่นคือหลุมยุบ ซึ่งเป็นความโดดเด่นที่น่าศึกษา มีรูปทรงยาวรี และหากมองจากมุมด้านบน จะเห็นเป็นหลุมยุบทรงกระบอกที่เกิดจากการยุบตัว และการถล่มพังทลายของภูเขาหินปูน ในแนวเดียวกับถ้ำทะลุ และถูกกัดกร่อนเป็นพื้นที่ราบ รายล้อมด้วยผาหินปูน ที่มีพืชพันธุ์นานาชนิด ทั้งพืชที่มีลำต้นสูงเพื่อขึ้นไปรับแสงแดดในตอนกลางวัน และพืชที่มีสีสันดึงดูดใจ แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของระบบนิเวศ สภาพแวดล้อมภายในหลุมยุบดึกดำบรรพ์แห่งนี้ มีระบบนิเวศที่มีลักษณะเฉพาะ อีกทั้งยังมีความหลากหลายทางชีวภาพ เนื่องจากพบเห็ดนานาชนิด อาทิเห็ดถ้วยแชมเปญ เห็ดหลินจือและพันไม้ที่มีขนาดใหญ่ เช่นต้นท้ายเผารวมทั้งพบมดชนิดคอยาว คาดว่าเป็นชนิดใหม่ของโลก รวมไปถึงพบสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างด้วงไทรโลไบต์ที่มาคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย นอกจากนี้แหล่งถ้ำทะลุสามารถศึกษาเรียนรู้ด้านซากดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ในท้องทะเลโบราณ ในช่วงยุคออโดวิเชียนได้หลายชนิดเช่นกัน ทั้งนอติลอยด์แกสโตรพอด และแบรคิโอพอด ซึ่งฝังตัวอยู่ตามผนังหินปูนภายในถ้ำ กลุ่มขนมชุมชนบ้านหานเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหนึ่งที่ได้ต่อยอดเรื่องราวการเรียนรู้จากถ้ำทะลุ โดยดึงความโดดเด่นของฟอสซิลที่พบในถ้ำมาทำเป็นขนม ความพิเศษของขนมจากชุมชนนี้ คือตัวแป้งกรอบบางมีไส้เยอะ มีไส้ให้เลือกหลากหลาย เวลารับประทานจะเต็มปากเต็มคำ ที่สำคัญแป้งและไส้ขนมทำสดใหม่ทุกวัน วัตถุดิบทำเองทุกขั้นตอน ไม่มีสารกันบูดแน่นอน แต่เก็บไว้ทานได้นาน จะซื้อไว้กินเองหรือเป็นของขวัญของฝากจากถ้ำทะลุก็ไม่ผิดหวัง กาแฟชุมชนนาข่าหรือมีชื่อเรียกว่าโกปีนาข่า มีลักษณะเด่นคือต้นกาแฟที่ปลูกเจริญเติบโตในดินที่เกิดจากการผุพังย่อยสลายของหินปูนยุคออร์โดวีเชียน เป็นดินเทอราโรซาที่มีแร่ธาตุมากมาย จนทำให้รสชาติกาแฟที่นี่มีความโดดเด่นในเรื่องกลิ่นหอมและความเข้มข้น มีทั้งแบบสำเร็จรูปพร้อมดื่มและชนิดคั่วบด ปัจจุบันชุมชนยังมีการพัฒนาแปรรูปทำให้กาแฟโบราณหอมเหมือนได้รับประทานกาแฟสด สิ่งเหล่านี้ทำให้ชุมชนมีรายได้เสริม มีอาชีพเพิ่มมากขึ้นจากกิจกรรมส่งเสริมชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีโลกสตูล เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรณีที่มีอยู่ในพื้นที่ ทำให้ได้รู้คุณค่า และเก็บรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ ให้เป็นมรดกกับคนรุ่นต่อไป และนี่เป็นเพียงหนึ่งในเส้นทาง Ancient Forest Trail จาก 6 เส้นทางที่พลาดไม่ได้